ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อย่างนครวัดนครธมเนี่ยทำไมถึงล่มสลาย และล่มสลายเมื่อใด และทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าถือว่าอาณาจักรของนครวัดนครธมที่เราเรียกกันว่าเมืองพระนครที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะคะเป็นอาณาจักรโบราณที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ และทำไมถึงเกิดเหตุการณ์การล่มสลายขึ้นมา การปกครองเกิดขึ้นเมื่อใดยังไง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กับครูอ้อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวกับนครวัดนครธมให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ครูอ้อนไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของปิดเทอมแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ต้องขออภัยกับทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่บอกได้เลยว่า เป็นเรื่องราวที่ไม่จบไม่สิ้น และบอกได้เลยว่าข้อมูลต่างๆนานาที่เราหามาเนี่ยเราอ้างอิงจากนักวิชาการ นักวิจัยหรือว่านักโบราณคดี และนักประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะที่เขาได้เก็บรวบรวมมาตั้งแต่อดีตนะคะเท่าที่ครูอ้อนจะหามาได้ เพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันมากนะคะ รวมถึงข้อคิดเห็นจากทุกคนนะคะที่ครูอ้อนไปดูไป เสาะหามานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันเยอะเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังในเรื่องของประวัติกันก่อนนะคะ ว่านครวัดจริงๆแล้วเนี่ยสร้างขึ้นจากที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่ามีนักวิชาการนะคะของไทยเราหรือว่าของทางฝั่งกัมพูชาเอง และก็พวกฝรั่งต่างๆนะคะ ที่เขาบอกว่า เมืองนครวัดเนี่ยนะคะเป็นของใครล่ะนะคะบางคนบอกว่าเป็นของสยามนี่แหละเป็นขอมที่สร้างขึ้นนะคะบางคนบอกว่ามาจากอินเดียนะคะบางคนบอกว่าคนจีนเป็นคนสร้างนะคะซึ่งจากหลักฐานของโจต้ากวนนะคะซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นนักการทูตของจีนนะคะที่เคยมาอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะมีภรรยาอยู่ที่กัมพูชา ตอนนั้นเขาก็ทำการทูตอยู่ตรงนี้นะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีเขามีบันทึกของโจต้ากวนเนี่ยนะคะประมาณสี่สิบหน้านะคะเขาได้บันทึกเรื่องราวต่างๆที่เขาเคยมาอยู่ที่นี่นะคะว่าเกิดขึ้นยังไง แต่ฝรั่งเนี่ยเขาก็มาบอกอีกนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนแรกที่มาพบปราสาทนครวัดนะคะซึ่งเขาก็ไปขุดค้นนะคะก่อนหน้านั้นนะคะฝรั่งเนี่ยก็ได้ไปขุดค้นข้อมูลนะคะต่างๆนานาว่าจากที่เขาได้เห็นว่าเอ้ยทำไมตรงเนี้ยเขาปล่อยรกร้างว่างเปล่าล่ะ เขาก็มาสำรวจนะคะหาค้นหาข้อมูลต่างๆ นานา ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาเป็นคนแรกนะคะที่มาพบ แต่จริงๆแล้วพอค้นหาข้อมูลต่างๆ นานาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาไปพบบันทึกบันทึกหนึ่งนะคะของโจต้ากวาน ก็คือเขาบอกว่าอ้าว มีบันทึกนี่หว่านะคะ จากศิลาจารึกต่างๆ ที่มีอยู่ที่นครวัดเนี่ยเป็นพันศิลาจารึกเลยนะคะ เป็นข้อความในผนังในผนังของนครวัด หรือว่ากำแพงนครวัด หรือศิลาจารึกเนี่ยมีเป็นร้อยหลักเลยนะคะ เป็นร้อยเป็นพันหลักเลยนะคะ ที่มีเรื่องราว แต่เรื่องราวในศิลาจารึกเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานนะคะ หาหลักฐานไม่เจอว่ามันมาจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าอยู่ในความดูแลของฝั่งกัมพูชาใช่ไหมคะ ก็คือเป็นสมบัติของประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะ ซึ่ง เราหาข้อมูลแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่เจอนะคะ แต่เราไปดูบันทึกของฝรั่งนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเจอนะคะ เมืองนครวัดเนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขา เป็นแหล่งนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่อดีต และเป็นเมืองที่มีความใหญ่โตมโหฬารเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นอเล็กซานเดอร์หรือเปล่านะคะ ที่มาสร้างไว้เหมือนในหนังนะคะ แต่มันก็คงจะเป็นไปได้ยากใช่ไหมคะเขาก็เกิดการสำรวจนะคะ แล้วก็ไปพบหลักฐานของโจต้ากวนนี่แหละนะคะ ที่เขาเป็นทูตชาวจีน ซึ่งตอนนั้นก็มาค้าขายอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็บอกว่าเออ มีคนเคยมาอยู่ตอนที่อาณาจักร นครวัดนี่รุ่งเรืองนี่ว่าเขาก็ไปดูบันทึกนะคะของโจต้ากวาน โจต้ากวานนี่เขียนแบบว่าอลังการมากๆนะคะ บอกว่านครวัดเนี่ยอดีตนั้นน่ะ ประมาณว่าสร้างแค่วันเดียวอ่ะก็มีนครวัดขึ้นมาแล้วอ่ะ ฝรั่งก็คิดว่าเอ้ยเวอร์วังอลังการประมาณว่าใช้ความรู้สึกของตัวเองเขียนเข้าไปในนั้น ก็บอกว่าเออบันทึกเนี้ยไม่น่าสนใจก็เก็บเข้ากุไปนะคะแล้วก็ไปหาหลักฐานต่างๆ จากศิลาจารึกจากอะไรที่มันอยู่ในนครวัดนะคะ ในช่วงระหว่างที่หาข้อมูลนะคะ ก็มีการซ่อมแซมนครวัดนี่ขึ้นด้วยนะคะ ก็มีการปรับปรุงปรับนั่นปรับนี่ก็ได้หลักฐานต่างๆมามากมายนะคะ แล้วก็ไปพบข้อมูลข้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่ตรงกับโจต้ากวานเขียนไว้ นะคะ ซึ่งหลักฐานตรงนั้นเขาก็เลยไปหยิบยกไปดูเอกสารของโจต้ากวานที่เขียนไว้นะคะ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างมาศึกษาเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งในบันทึกของโจต้ากวานนะคะ โจต้ากวานบอกว่าเมืองพระนครเนี่ยเป็นเมืองที่มีความยิ่งใหญ่นะคะ ครอบคลุมไปทั่วอาณาบริเวณเลยค่ะของริมฝั่งแม่น้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงแม่น้ำเจ้าพระยา รวมไปถึงทางตอนใต้นะคะของฝั่งเวียดนาม แล้วก็ตอนใต้ของทางฝั่งของประเทศพม่าด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากนะคะ ตอนที่เขาเข้ามานะคะเขาก็มาทำการค้าขายนะคะกับชาวพระนคร ซึ่งตอนนั้นเขาเรียกเมืองนครวัดเนี่ยเป็นเมืองพระนครนะคะ และเขาก็ยังบันทึกไว้ด้วยนะคะ ว่าเมืองพระนครเนี่ยไม่ใช่เป็นของคนเขมรนะคะแต่ครูอ้อนจะยังไม่พูดในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเมืองพระนครเนี่ยมีอาณาเขตที่บริเวณที่ใหญ่โต ซึ่งตอนนั้นนะคะ ชาวพระนครส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาฮินดู นั่นก็คือการบูชาเทพเจ้า และก็สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองนะคะ ซึ่งเป็นคนออกแบบผังเมืองอะไรต่างๆ นานานะคะ มีการวางระบบของน้ำเนี่ยไว้อย่างชัดเจนนะคะ มีการขุดรอกขุดคลองให้ทั่วกับนครวัดเลยนะคะ และก็มีการแบบว่าให้ประชาชนเนี่ยใช้น้ำได้อย่างเต็มที่นะคะ มีทะเลสาบนะคะ ซึ่งณปัจจุบันก็คือโตนเลสาบที่อยู่ประเทศกัมพูชานะคะ เชื่อมลงไปยังโตนเลสาบแล้วก็ ติดกับฝั่งของแม่น้ำโขงด้วยนะคะ ประชาชนชาวบ้านก็จะมีการสร้างบ้านเรือนเนี่ยรอบๆบริเวณของแม่น้ำนะคะ ซึ่งคนไหนที่เคยไปนครวัดนะคะ ก็จะสังเกตได้จากเรื่องของรูปปั้นนะคะ รูปเทพเจ้าต่างๆ ที่อยู่บริเวณนครวัด และนอกจากนั้นในปราสาทต่างๆ ที่อยู่รายล้อมของนครวัดเนี่ยก็มีเป็นพันๆนะ พวกวัดวาอารามนะนะคะ แล้วก็มีรูปของพระพรหมก็คือเป็นรูปเหมือนเทพเจ้าองค์หนึ่งนะคะ เป็นรูปหน้าใหญ่ๆ จะหลับตานะครับ ยิ้มเนี่ยก็คือยิ้มมุมปากนะคะ หน้าตานี่เหมือนเป็นคนมีความลึกลับ ซึ่งประชาชนตรงนั้นนะคะ ถือเทพเจ้าอยู่แล้วนะคะ และก็ถือว่านครวัดเนี่ยมีการสร้างที่อลังการมากๆนะคะ มีการวางระบบผังเมืองที่ดีนะคะ และจากหลักฐานต่างๆนะคะ ก็เชื่อว่านครวัดเนี่ยได้รับอารยธรรมมาจาก ทางฝั่งของอินเดียนะคะ ก็คือทางฝรั่งเนี่ยเขาบันทึกไว้นะคะว่าอินเดียนะคะมีการที่จะทำการค้ากับฝั่งนี้นะคะ ก็มีการล่องเรือไปมาหาสู่กันนะคะก็มีการทำการค้าจนในที่สุดนะคะคนอินเดียนะคะก็ได้มาเริ่มที่จะสร้างนครวัดนี้ขึ้นนะคะ ก็คือเริ่มมาจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองก็คือเป็นเชื้อสายของอินเดีย ก็มาสร้างรกร้างมาสร้างเมืองนะจากเมืองก็เป็นพระนครจากพระนครก็มาเป็นอาณาจักรที่ใหญ่โตมโหฬารนะคะ และก็มีหลักฐานที่บอกว่าทางฝั่งของไทยเราเนี่ยเป็นคนไป เป็นคนไปทำลายนะคะ เป็นคนไปสู้รบตั้งแต่อดีตนะคะ จนทำให้เมืองพระนครเนี่ยล่มสลายลงนะคะ แต่ครูอ้อนว่ามันมันใช่ไหมอะนะคะ คนไทยเราจะไปทำลายเมืองที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ไหมนะคะ มีหลักฐานของ ในหลวงรัชกาลที่สี่ด้วยนะคะ ที่ท่านเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของนครวัดมากๆนะคะ ก็เลยจำลองนะคะ นครวัดเนี่ยนะคะมาไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามก็คือวัดพระแก้วของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไหนไปวัดพระแก้วก็อาจจะสังเกตเห็นว่าทำไมมีจำลองนครวัดอยู่ในบริเวณวัดด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าไปดูหลักฐานไปดูข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็จะทราบว่าในหลวงรัชกาลที่สี่ของเราเนี่ยท่านชื่นชอบเมืองพระนครหรือว่าเมืองนครวัดนี้มากๆ และทำไมเมืองพระนครนี้นะคะถึงได้ล่มสลาย ซึ่งครูอ้อนนะคะไปศึกษา บทความของหม่อมราชวงศ์เบนดันเอ็มบัคเลย์นะคะนักวิจัยมหาวิทยาลัยโคลัมเบียของนิวยอร์กนะคะเขาบอกว่าสาเหตุที่นครวัดล่มสลายเนี่ยเกิดจากภัยแล้งค่ะทั่วดินแดนอุษาคเนย์ก็คือก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั่นแหละนะคะซึ่งศึกษาจากวงปีของต้นไม้นะคะซึ่งช่วงที่นครวัดล่มสลายเนี่ยเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงค่ะนครวัดเนี่ยก็ถือว่าได้ล่มสลายลงนะคะเพราะว่า ประชากรของเขาเนี่ยที่เกือบหนึ่งล้านคนเนี่ยนะคะมีความต้องการอาหารเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการขยายพื้นที่เพาะปลูกนะคะไปต่างๆนานามีการตัดต้นไม้ทำลายป่าจำนวนมากนะคะก็เลยทำให้ดินแถวนั้นเนี่ยมีการเสื่อมสภาพลงนะคะทำให้มีผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชากรก็เลยทำให้ประชากรเนี่ยอพยพย้ายถิ่นไปยังที่ต่างๆนะคะก็เลยทำให้เมืองนครวัดเนี่ยล่มสลายลงณตอนนั้นนั่นเองค่ะ และเรื่องราวการล่มสลายอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเกิดจากการที่เขาบอกว่าสยามเนี่ยไปรุกรานนครวัดนะคะเหตุผลที่นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีเขาบอกว่าเกิดจากการที่สยามไปรุกรานนั้นก็เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีอาณาจักรอะไรเลยนอกจากอาณาจักรสยามที่ใหญ่โตนะคะพอที่จะไปสู้รบกับ ฝั่งของพระนครได้นะคะก็คือสามารถที่จะทำลายล้างได้ก็คือไม่มีใครแล้วนอกจากสยามก็เลยทำให้สยามเนี่ยถือว่าถูกมองว่าเป็นคนไปบุกรุกและทำลายให้นครวัดเนี่ยล่มสลายลง แต่ทุกคนมันก็ขัดขัดอยู่นะครูอ้อนว่าในช่วงนั้นนะคะที่เราเนี่ยสยามนะคะได้ครอบครองอาณาบริเวณที่แถบของเสียมเรียบเสียมราชเนี่ยพัตบองเนี่ยนะคะเราได้เป็นเจ้าของก็คือในช่วงของอ่าสุโขทัยที่แบบเราได้ไปตีเมืองแล้วเราอยู่ในความดูแลของเราแบบเป็นวงกว้างมากๆเลยและตอนนั้นกษัตริย์ไทยเราเนี่ยก็ยังได้ส่ง ลูกชายนะคะไป เป็นไปปกครองเมืองตรงนั้นอยู่นะคะซึ่งจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าไทยเราจะเป็นคนไปทำลายนครวัดใช่ไหมคะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าณตอนนั้นในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายการนับถือในเรื่องของศาสนานะคะจากอดีตเนี่ยก็คือนับถือพวกพราหมณ์ฮินดูก็คือศาสนาพราหมณ์นะคะแล้วทีนี้เปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนาตอนก่อนหน้านั้นก็คือเหมือนบูชาในเรื่องของเทพเจ้าเราสังเกตได้จากภาพ แกะสลักหรือว่าภาพนูนต่ำนูนสูงที่อยู่ในนครวัดก็คือเหมือนบูชากับเรื่องของเทพเจ้ามากมากมายเลยนะคะจากสังเกตในเรื่องของพระพักตร์นะคะก็คือหน้าตาของเทพเจ้าที่เขาปั้นในเรื่องของปราสาทบายนนะคะปราสาทนครธมน่ะนะคะเราจะสังเกตเห็นนะคะซึ่งตรงนั้นนั่นเองนะคะเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนถ่ายแล้วเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยนับถือในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะไม่ได้นับถือเทพเจ้าแล้ว แต่ตอนนั้นกษัตริย์เปรียบเสมือนเทพเจ้าถ้ากษัตริย์สั่งอะไรเนี่ยพูดอะไรไปเนี่ยก็คือจะต้องประชาชนจะต้องทำตามบอกให้สร้างอะไรเนี่ยจะต้องสร้างแต่พอทีนี้เนี่ยมีในเรื่องของนับถือศาสนาพุทธขึ้นมาเขาก็เลยคิดว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนบุคคลธรรมดานะคะไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรก็เลยมีการ ไม่ค่อยไม่ค่อยทำตามนะคะ ก็เลยทำให้แบบทุกอย่างเริ่มเสื่อมสลายลงนะคะ คือกษัตริย์เนี่ยเหมือนปกครองไม่ได้ทำให้ประชาชนเนี่ยประมาณว่าไม่เชื่อฟังนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยทิ้งร้างไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มเสื่อมสลายลงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่สมัยสิ้นสุดการปกครองของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองนะคะ ก็ไม่มีใครที่จะวางผังเมืองอีกแล้วนะคะ ก็กษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยประมาณ สี่สิบ พระองค์นะคะ ที่ได้ดูแลดูแลมาเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่มีการพัฒนาก็คือ รอกคลองต่างๆที่พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ยนะคะดูแลอยู่นะคะ ตอนนั้นที่วางผังเมืองแบบดีมาก ต่อมาที่มีการปกครองของกษัตริย์ต่างๆเนี่ยก็คือแบบว่าปล่อยทิ้งร้างนะคะ พวกตะไคร่น้ำพวกหินพวกทรายที่เกิดจากการสึกกร่อนนะคะ ก็ไปทำลายเรื่องของระบบน้ำนะคะ ไปทำลายคูคลองต่างๆที่ทำไว้นะคะ และก็ไม่มีการปรับปรุงนะคะทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนน้ำไม่พอใช้ ก็เลยมีการแยกย้ายตั้งถิ่นฐานอะไรต่างๆนานา ขึ้นไปนะคะยังที่ใหม่ๆ ก็เลยทำให้แบบมีการตัดต้นไม้ทำลายป่าอย่างที่ครูอ้อนบอกไปว่าเกิดการแห้งแล้งนั่นแหละค่ะนะคะ เกิดการไปอยู่ในที่อื่นๆ ก็เลยทำให้มองดูว่าเมืองพระนครเนี่ยเล็กลงนะคะ จนทำให้ในที่สุดเนี่ยเมืองพระนครเนี่ยล่มสลายไป นะคะ ซึ่งตรงนี้นี่เองค่ะที่ครูอ้อนได้นำมาพูดให้กับทุกคนฟังเนี่ยจากบทความจากเรื่องเล่าต่างๆนะคะ ซึ่งมีหลายเรื่องราวมาก บางคนเนี่ยบอกว่าเกิดจากโรคระบาดบ้างนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่า คนไทยเราเนี่ย นะคะมาทำลายแล้วทุกคนล่ะคะคิดยังไงรบกวนคอมเมนต์บอกครูอ้อนด้วยนะคะ ซึ่งครูอ้อนก็ต้องบอกก่อนนะว่าครูอ้อนเนี่ยหยิบยกเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาจากบทความนะคะมาจากเอกสารงานวิจัยของนักวิชาการ และก็มาจากบันทึกของโจต้ากวานที่มีการอ้างอิงมานะคะ ซึ่งเรื่องของประวัติศาสตร์ตรงนี้มันไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะนักประวัติศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะของไทยของต่างชาติหรือว่าของทางฝั่งกัมพูชาเองนะคะ ก็มี เอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูด ไปแบบว่าเอาแต่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะทำให้ตรงนี้มีความขัดแย้งขึ้นมานะคะ ก็ลองให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณของตัวเองในการที่จะรับฟังและก็ศึกษาข้อมูลด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะครูอ้อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนด้วยนะคะ และทุกคนมีข้อเสนอแนะใดๆนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะสำหรับวันนี้ครูอ้อนไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ